ครับก็มาถ่ายมีเองน้น่อยค่ะครับก็เป็นมีที่รู้สึกว่าสําหรับหนูในพาร์ทการถ่ายทำยากมากค่ะยากที่สุดตั้่เคยทํางานมาเพราะว่าหนึ่งคือเราเล่าได้หมดไหมได้ในระดับหนึ่งหนึ่งคือเป็นลองเท็ที่ยาวที่สุดตั้งแต่หนูเคยเจอมาคือเกือบทั้งเพลงค่ะประมาณ90%ของเพลงจริงๆริงร้อยนองเพลงเป็นลองเทกแล้ก็ จะมีคือหนูต้องร้องเร็วขึ้นในลายซิงคือต้องร้องเร็วกว่าเพลงปกติมันก็ค่อนข้างยากเพราะมันต้องโฟกัสหลายอย่างมากแล้วในเอ็มวีเพลงเนี้ยค่ะมีอะไรพิเศษบ้างพิเศษคืออ๋อเพลงเอ็มีค่ะเป็นครั้งแรกที่หนูทํางานร่วมกับเพลงเอ็มีไม่ใช่คนไทยใช่อินเตอร์เนชั่นนลคุยกันน่อยมากจอยจอยม่รู้จะจอยยังไงดีเพราะว่าเขาเป็นคนเกาหลีค่ะ พี่ปาพี่ปาเอ้ยพี่เจพี่เจเขาให้เรียกว่าพี่เจเป็นคนเกาหลีกินพอมาเลยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษก็เลยค่อนข้างแบบจ่อยยากนิดนึงเพราะว่าเราก็เก่งภาษาอังกฤษะด้วยก็เป็นพี่ชินซะส่วนใหญ่ครับความยากง่ายในเอ็มวีเนี้ยค่ะมันมีอะไรที่ยากง่ายบ้างก็จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้าอย่างคือคือมันมาจากเพลงก่อนนะครับคือเพลงเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่เล่าความรู้สึก จบในเริ่มต้นเพลงแล้วก็จบเพลงมันเป็นความรู้สึกของคนที่มืนมันจบกระบวนการความรู้สึกพอดีมันก็เลยผมก็เลยคิดว่าคุยกับพุ่มกับด้วยครับพี่เนซึ่งจริงๆแล้วเขาวันที่เขาพรีเซนต์ว่าเขาคิด MV มอย่ายังไงมันไปดิเรกชันเดียวกับที่เราคิดเลยคือเราอยากให้มันเป็นว mm ันเทคการถ่ายวันช็อตเป็นช็อตเดียวไม่มีการตั mm hmm. ดเหตุผลเพราะว่าเรารู้สึกว่า มันเป็นกระบวนการความคิดนั่นนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจบในในในอันเดียวเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำอันนี้ซึ่งเรารู้แล้วมันยากเพราะว่าเราก็เคยเราก็เคยถ่ายอะไรที่มันเป็นวันเทคและสิ่งที่ยากอย่างที่แพรว่าพูดเลยคือมันจะมีสปีดปกติที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้แล้วมันก็จะมีสปีดที่มันสโลเวลาภาพสโลเนี่ยครับสาหรับคนที่อาจจะไม่ไม่รู้เนี่ยพอภาพสโลที่เราเห็นแบบเวลาคนลิป์ซิงกันแบบ แต่ปากยังพูดสปีดปกติหรือร้องสปีดปกตินั่นแปลว่าเราต้องร้องเร็วกว่าปกติแล้วค่อยไปทําภาพให้มันสโลว์ลงแล้วมันก็เลยยากคือเพลงนี้ต้องบอกว่ามันไปลงความยากมันไปลงที่แพลวาหมดเลยคือน้องต้องทําการบ้านมากับการซ้อมกับเพลงที่จําเนื้อร้องเพลงให้ได้บวกกับต้องร้องให้ทันสปีดด้วยบวกกับน้องต้องสื่อสารด้วย ในอารมณ์ที่เล่าเพราะว่ามันเป็นวันช็อตมันไม่มีการคัตติ้งแล้วมานั่งรอทาความทําอารมณ์แล้วเข้าซีนอ่ะคือแปลว่ามันต้องทําอารมณ์มาตั้งแต่แรกมันต้องเซ็ตตั้งแต่แรกมาแล้วรันยาวไปเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันดูเหมือนจะง่ายมันดูเหมือนจะใช้เวลาน้อยแต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่ามันต้องดึงความรู้สึกของแพรว่าออกมาให้หมดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆเมื่อกี้ตอนที่ลองถ่ายลองซ้อมลองถ่ายกันแล้วก็ดีครับไม่มีปัญหาน้องเก่งอยู่แล้วแค่ แค่ต้องทําคือผมอะจริงๆอะมันได้แล้วด้วยเอางี้ก่อนนะผมเองแหละที่ดื้อเอาหรอมันได้แล้วหรอมันได้แล้วแหละพี่แต่สําหรับพี่ว่าได้อีกใช่ไหมเออพี่รู้สึกว่าผมดื้อเองแหละจริงๆน้องทําได้แล้วแหละแต่ผมแบบเออกูจองคิวเขาทั้งวันมาแล้วอะเนอะก็ถ่ายมันว่าเอ้ยมันแบบเออเต็มคิวดีกว่าอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวมันเปลืองงบแล้วเป็นไงบ้างคับแรวันในเรื่องสนอารมณ์อย่างที่ชินบอกของตัวเองนี่คือมันยากมากนะ หนูว่ามันมันถ้าเทียบกับ acting ทั้งหมดที่เคยทำมาหนูว่าเป็น feel กึ่งละครเวทีเลยค่ะ mm hmm. เป็นมิวสิควลที่ยากขึ้นไปอีกเพราะว่าคือละครเวทีอย่างน้อยเราก็ได้เล่นประมาณชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยหรือแบบมากกว่านั้นแต่นี้คือต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในสองนาที mm hmm. ในการแบบขบวนการความคิดทุกอย่างความรู้สึกอารมณ์ทุกอย่างมันต้องแบบปุ๊บป๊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 บแต่ยังต้องสื่อสารแล้วก็มันมีแบบหลายอย่างที่ต้องโฟกัสทางบ็อกกิ้ง blocking, ทางเนื้อร้อง mm hmm. คือเราออไปอัด เพลงมาเมื่อนานแล้วแหละนานสักพักหนึ่งนะสักพักหนึ่งบางทีเราก็จําไม่ได้ว่าท่อนเนี้เราลองว่าอะไรมันก็จะมีหลุดบ้างมันก็เลยยากของที่ว่าถ้ามันพลาดแค่หนึ่งหมายความว่าทั้งสองนาทีนั้นอ่ะใช่ไม่ได้เลยเพราะมันเป็นวันเทคครับมันไม่มีแบบมาทัดครึ่งหนึ่งแล้วค่อยมาเข้าไม่มีคือถ้าซิงค์ไม่ตรงคําเดียวเริ่มใหม่ใช่เพราะที่ ถ่ายไปประมาณสองสามเพลงแรกหนูซิงไ์ไตรงประมาณสองสาคำแล้วมันเป็นแบบพุกสุดท้ายแล้วอ่ะหนูแบบโหท้อใจมากอุตส่าห์ทำมาดีนะคนทมาดมาพลาดตอนสุดท้ายพลาดสุดท้ายก็คือเริ่มใหม่แล้วความคาดหวังี่มีทั้งสองคนคาดหวังอะไรถ้าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเออเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะออกเพลงแนวนี้เป็นเพลงที่ หนูหวังว่าทุกคนที่ฟังจะจะสามารถก้าวข้ามผ่านอะไรได้จากเพลงนี้เหมือนกันเพราะว่าหนูว่าใช้เพลงนี้ในการก้าวข้ามผ่านหลายๆอย่างอก็เลยเป็นเพลงแนวใหม่เนาะสําหรับผม<น>ว,ว,ว่ามผมแค่คผมว่าแค่อ,อยากให้คนเห็นแพรวาในอีกมุมหนึ่งที่ที่ในมุมศิลปินที่หลายๆคนอาจจะยังที่ที่ยังไม่เห็นนะครับหมายถึงว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นน้องร้องแบบรักติไซเลนหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่มันเป็นอีกเวนึงอะไรอย่างเงี้ยครับครั้งนี้ผม คุยกับแพรวาตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าเออแพรวาจะเข้ามาร่วมกับ r i s i n g Entertainment แล้วก็ผมได้มีโอกาสเป็น Executive Producer แล้วก็ดูแลของแพรวาเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้คนเห็นแพรวาในมุมอีกมุมหนึ่งที่ที่วิธีการร้องแพรวาก็จะไม่ได้เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราเคยได้ยินแพรวาร้อง<ม>บวกกับเนื้อหาของเพลงคือมันจะโตขึ้นนะครับแล้วมันกำลังจะพูดถึง เรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้สัมผัสมันคําว่ารักตัวเองคําว่ารักตัวเองจริงๆผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ยินคํานี้แหละพูดกันบ่อยมากมึงต้องรักตัวเองก่อนนะก่อนที่มึงจะไปรักคนอื่นมึงต้องแบบมึงต้องรักตัวเองสิวะแต่มันมีสักกี่คนที่เวลาเจอกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ที่มันต้องรักตัวเองอะ แต่มันยังทําไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเออจริงๆตั้งแต่วันแรกคือแพรวามันเริ่มเพลงนี้ครับตั้งแต่สูตรเลยหมายถึงว่าวันแรกที่โปรดิวซ์เพลงนี้ขึ้นมาคือแพรวามันนั่งอยู่กับผมโปรดิวเซอร์ Producer, แล้วเราสร้างเพลงนี้ขึ้นมาจากตัวแพรวาเลยมันไม่ได้แปลว่าผมทําเพลงมาให้แพรวาแต่คือเราทําด้วยกันตั้งแต่แรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ผมว่า90%ถึง100%เอ็ลยด้วยซ้ำคือแพรวาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ เราอยากให้คนได้เห็นมุมนี้ของแพรวาครับใช่คาดหวังให้เปิดใจฟังครับเปิดใจฟังแล้วก็แล้วก็เป็นกําลังใจให้น้องเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่ามาแนวนี้หลายๆคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะรู้สึกไปพร้อมกับเขาได้ครับ mm hmm. พเพราะเพลงนี้ถ้าถ้าตั้งใจฟังจริงๆนะผมว่าหลายๆคนอาจจะ break through หรือหลุดหลุดจากสภาวะเดิมๆที่เป็นอยู่แล้วหลุดออกมารักตัวเองแล้วไปต่อได้เร็วขึ้นถ้าเราตั้งใจฟังเพลงนี้จริง ซึ่งน้องเองก็ใช้มันในการผ่านบางอย่างมาด้วยอยู่แล้วเราใช้เพลงเป็นในการช่วยชีวิตตลอดไปจะมาฟังเพลงช้ามันก็ไม่ใช่ไงก็ต้องฟังเพลงตัวเองอะนะขนาดแปลงฟันถึงจะร้องเพลงช้างเลยจริงนะเขาบอกว่าให้แปลงฟันแบบจะได้มีความสุขอย่างเงี้ยเหรอไม่จะได้แปลงนานๆไงอ๋อฟังเพลงช้าก็ใช้เพลงนี้ซะใช่ครับแล้วมาในส่วนของแพีวันดนกว่าแพีววานในในส่วนร่วมของเอ็ดีและก็เพลงนี่างค่ะ เยอะมากเลยเพราะอย่างพี่ชินบอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบมันตัวแหวาใช่ในพาร์ทเพลงอ่ะขนูทำแต่ว่าเอ็มวีอะหนูรู้สึกว่าพอเป็นภาพเอ็มวีเราเหมือนเรานึกภาพไม่ออกเลยพอมันเป็นเพลงแบบที่เราไม่เคยนั่งที่เราไม่เคยทําเล่าแบบที่เราไม่เคยเล่ามาก่อนเราเลยรู้สึกว่าเราเอองั้นเราให้พี่ชินแบบตัดสินใจแล้วมาแบบมาบอกเราแล้วกันแต่ก็ไม่คิดว่าโหจะมั่นใจในความสามารถน้องขนาดนี้เลยเหรอแบบน้องเกง่งสุดยากสุดๆแต่ก็ หนูสึกว่าถ้าพี่คิดว่าเราทําได้อะหนูคิดว่าหนูทําได้เพราะว่าพอมีคนมั่นใจในเราเราสึกว่าแสดงว่าเขาต้องเห็นศักยภาพเราฉะนั้นเราทําได้ถึงแม้มจะยากมากก็ตาม <laughs> อันนี้ก็คือในในวีดีก็คือเราเราคิดว่ามันมันสำหรับตัวเรามันยากมากเลยใช่ไหมคะยากค่ะเราเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหมเราเรียนรู้ว่าเพลงที่ทํามามัน มันยากมากในการที่จะสื่อสารภายในแค่แบบสองนาทีห mm hmm. มายถึงว่าพอเราแบบเหมือนเรารู้โอเคแบบถ้าเราเอาเรื่องมาเล่าในเพลงเนี้ยเราเอาเหมือนชีวิตประมาณครึ่งหนึ่งสองปีสามปีสีป่ปีหรือว่าหลายๆเดือนไม่มีทางภายในสองนาทีมาเล่าอะ่ะมันก็จะเขียนถ่ายทอดเป็นเรื่องราวได้แบบเล่าได้ง่ายกว่าแต่พอมมนเหลือระยะเวลาสั้นมากๆอะ่ะหนูมันยากแต่ว่ามันเข้าใจได้ง่ายถ้าถ้าหนูสามารถถ่ายทอดเรื่องคนเข้าใจได้ จริงๆแล้วเพลงนี้ครับคือเราโชคดีมากที่เราได้ได้ได้เติร์ดเติร์ดชิลีเบิร์ดมาช่วยเขียนเนื้อด้วยครับแล้วเพราะว่าสําหรับเราที่เราเลือกเติร์ดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเติร์ดเป็นคนที่เขียนเพลงจริงไม่ได้เปรียบเปยเป็นความรู้สึกจริงที่คนรู้สึกจริงแล้วมันเข้าใจง่ายแล้วเราต้องการสื่อสารแบบนั้นซึ่งจริงๆที่แพรวาบอกว่ายากอะเรารู้สึกว่าจริงๆแพรวาคือมันทําได้ไงแต่ว่า ไม่สมัยคิดว่ายากครคิดว่ายากไปไม่หมายถึงว่ามันพูดยากหมายถึงว่าสำหรับหนูยากมันคือหมายถึงว่ากว่าหนูจะแบบก่อนมันจะมาเป็นเพลงนี้ย่มันมันไม่ได้การพูดถึงการรักตัวเองมันยากห,หมายถึงว่าไม่ใช่แบบมันทําได้ง่ายอะไรเงี้ยถามว่าหนูเกิดมาเนี่ยหนูเพิ่งมาแบบรู้จักคำว,ว่ารักตัวเองจริงๆที่แบบเราได้สัมผัสความรู้สึกนี้นจริงๆแบบไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองอะไรเงี้ยมันเลยแบบมันเลยค่อนข้างยากที่จะแบบบอกให้ทุกคนได้เข้าใจได้ง่ายภายในแค่สองนาที อันสุดท้ายแล้วค่ะอยากฝากอะไรถึงเป็นแพรนะคะในเพลงของเราใช่ครับฝากอะไรดีอะฝากลองเปิดใจฟังผลงานใหม่ของแพรแล้วก็เป็นมุมมองใหม่ๆจากแพรด้วยละกันนะคะในเวอร์ชั่นที่หลายคนเข้าใจว่าหลายคนาติดภาพล้วติดเลงแต่ว่าเพลงนี้จะไม่มีการเต้นนะคะไม่มีท่าเต้นนะครับเหนื่อยแล้วไม่มีท่าเต้นต่ออยากให้ลองดูอยากให้ลอง ลองเข้าใจในสิ่งที่พยอยากสื่อแล้วก็ทุทกคนในคีมอยากสื่อให้ฟังก็ลองเปิดใจกันดูค่ะครับก็ฝากจริงๆฝากค่าย Rising e n t e r t a i n m e n t ด้วยครับก็อาจจะเป็นค่ายน้องใหม่ที่ท,ที่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมผมมีความตั้งใจจริงๆที่อยากจะนำเสนอทุกชิ้นง,งานทุกผลงานที่ท,ที่ที่ออกมาจากตัวค่ายออกมาจากตัวน้องๆศิลปินทุกคนที่ที่อยู่ในค่ายเพื่อที่จะ จริงๆเรารู้สึกว่าตอนเนี้วงการเพลงบ้านเรามันดีเหลือเกิน mm hmm. หมายถึงว่ารุ่นใหม่ทีป๊อปอะไรก็แล้วแต่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย mm hmm. เราภูมิใจจังเลยที่เราได้เห็นจุดนี้แล้วเราก็อยากมีส่วนร่วมในการช่วยคิดช่วยทําในบางจุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆสําหรับเพลงนี้ดีกว่ารักของเธอของแพรวาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้เห็นมุมนี้ของแพรวาซึ่งมันเป็นมุมที่ ดีจังเลยแล้วเราอยากให้คนได้เห็นมุมนี้ของน้องด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลยเออเราเลยคิดว่ารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะมากๆลแล้วที่แพรวาจะปล่อยออกมาในการเป็นศิลปินแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยนะครับครับครับอ่วันที่8เดือน8ครับอะไรเงี้ยสับ่อยครับก็อ่าก็ ถ้าใครที่ไปช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็มาฟังเพลงด้วยนะครับแต่เดือนแนะครับใครที่ไปแบบเออเนี่ยลดราคาแล้วอะไรเงี้ยเออฟังเพลงแพรวาในจังหวะที่ช้อปปิ้งอะไรเงี้ยฮะก็ก็ได้นะครับ